ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
เงินเดือนได้เขาเกี่ยงย้ำได้ได้ เที่ยวบ่น้ำบ่ บ่แม่นายเที่ยว ลูกกับเรา นำพา คิดฮอดพ่อแม่ลาคิดฮอดแม่ โนแน่ลาย แม่ มาหอบเอือตั้งเขาเอาเอาไปตอน พ่อแม่นั่งที่สักยอ แม่ ทำไปทำไปโยนใจให้คิดพอ
ยืนยันว่าอิหร่านจะไม่ล้มเลิกการเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียม ซึ่งถือเป็นการปฏิเสธข้อเรียกร้องหลักของสหรัฐในการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่าน พร้อมเน้นย้ำว่าการเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมเป็นกุญแจสำคัญของโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน และสภาของอิหร่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ซึ่งข้อเสนอของสหรัฐขัดขัดกับผลประโยชน์ของอิหร่าน รวมทั้งขัดกับความเชื่อของอิหร่านในการพึ่งพาตนเอง และหลักการที่ว่าอิหร่านทำได้ ทั้งนี้สหรัฐและอิหร่านดำเนินการเจรจานิวเคลียร์กันมาแล้วถึงห้ารอบ แต่ทั้งสองยังมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหลายเรื่อง รวมถึงประเด็นที่อิหร่านยืนกรานจะเดินหน้าเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียม
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของนายมารอส เซฟโควิช กรรมาธิการด้านการค้าและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ภายหลังการหารือกับนายเจมิสัน กรีเออร์ ผู้แทนการค้าสหรัฐที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นที่ระบุว่าการหารือกับผู้แทนการค้าสหรัฐเป็นไปอย่างสร้างสรรค์และได้ข้อสรุปว่ากำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องทำให้ตอนนี้การหารือมีความชัดเจนมากขึ้นขณะที่นายกรีเออร์กล่าวว่าการเจรจาครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า อี ยู ปรารถนาที่จะทำงานร่วมกับสหรัฐเพื่อหาแนวทางที่ชัดเจนในการเป้าหมายการค้าที่เท่าเทียมทั้งนี้การเจรจาดังกล่าวมีขึ้นหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารขึ้น
กับเบลเยียมอันดับของโลกในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง YouTube วอลเลย์บอลเวิลด์ หลังการแข่งขันอัชราพรคงยศกัปตันทีมนักตบสาวไทยกล่าวว่าเกมแรกกับโปแลนด์ภาพรวมถือว่าทำได้ดีและมั่นใจว่าเกมต่อๆไปจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะทุกคนเริ่มปรับตัวกับการแข่งขันได้แล้ว
เราก็ต้องมาปรับปรุงทีมเราแล้วก็ดูข้อด้อยของเขาว่าเราต้องเอาจุดไหนของเราที่เอาไปสู้เขาเพราะว่าวันเนี้ยถือเป็นเกมแรกของเราค่อนข้างสตาร์ทได้ดีแล้วมันจะต้องค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าเราเริ่มปรับเข้ากับสนามเข้ากับทุกๆอย่างได้แล้วความรู้สึก feeling ต่างๆมันมาแล้วหนูมองว่าจะเป็นเกมที่สนุกค่ะ
ฟุตบอลเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทัพช้างศึกทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทีมชาติอินเดียอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของโลกที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมซึ่งผลปรากฏว่าทีมนักเตะไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากเอเทวินเจมส์เดวิสนาทีที่แปดและปรเมศ อาจวิไลนาทีที่ห้าสิบเก้าจากนี้ทัพช้างศึกจะบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่สองที่ราชบัณฑิตสเตเดียมในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ แบดมินตันรายการใหญ่เวิลด์ทัวร์ซุปเปอร์ หนึ่งพัน อินโดนีเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียคู่ผสม ณัฐพล พัวมหานุเคราะห์กับสุภัสราเพียวสามพรานมืออันดับหกของโลกที่เพิ่งคว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาฟอร์มยังยอดเยี่ยมเอาชนะคู่เก่งเจ้าถิ่นเตจันฟรินันซิยากับซิติฟาเดียซินวารามาชันติคู่มืออันดับสามสิบของโลกสองต่อศูนย์เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ผ่านเข้ารอบสองไปเจอกับสาธิตกูมาคารูนาคารานกับพัชญาวริยัตจากอินเดีย ด้านชายเดี่ยวรอบแรกวิวกุลวุฒิวิทิตสารมืออันดับหนึ่งของโลกยังฟอร์มยอดเยี่ยมเอาชนะหวังซี่เหวยมืออันดับยี่สิบหกของโลกจากไต้หวันสองต่อศูนย์ สองต่อศูนย์เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ผ่านเข้ารอบสองไปพบกับลีเซียเหามืออันดับสิบเก้าของโลกจากไต้หวันขณะที่หญิงเดี่ยวพรพิชาเชยคีวงศ์แพ้เฉินยุฟีมืออันดับห้าของโลกจากสองต่อสอง สิบต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย เทนนิสแกรนด์สแลมคอร์ตดินเฟรนช์โอเพ่นที่โรลองการ์รอสกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส อารีนาซาลาเบนกามือหนึ่งของโลกชาวเบลารุสชนะจางหลงมืออันดับแปดชาวจีน เจ็ดต่อหก จากเดิมเจ็ดต่อสามและหกต่อสาม ซาลาเบนกาผ่านเข้า อีกาสไวเทคอดีตมือหนึ่งของโลกดีกรีแชมป์เก่าสามสมัยซ้อนชาวโปแลนด์ที่ชนะเอลีนาสวิโตลิช สามชาวยูเครน ต่อห้า เลิศแข่งขันในวันนี้ ที่ ราย
ต่อไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ เทศ ตกเฉียงเหนือตอนบนและภาค ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักด้วยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย กับร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยง ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวัน พรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์และตาก สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้าองศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดร นครนคร อุณหภูมิ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ นอกบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและชลบุรีอุณหภูมิ สามสิบถึงสามสิบแปดองศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองหนึ่งร้อยของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี บุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้าองศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ นอกบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหกองศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่ง ฟ้าคะนอง คลื่นสูง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อากาศสำนักงานขึ้นไปในตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดย กองทัพเรือ วันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา สิบนาฬิกาแปดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง สิบเซนติเมตร คุณพิมทิพย์ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลาสิบแปดนาฬิกากรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา
ซื้อกับข้าวอาหารนี่มาขายมัน
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที หนึ่งนาทีกับสทช กรมการขนส่งทางบกสำนักงานตาม